ยังไม่อยากเล่น
เชี่ย
Short
สัตว์เฮอ ร์เลอร์เกม
Horror Game อีกแล้ว เฮ้ยกูมีคลิปลงแล้วเว้ย
มาพี่กำลังเข้าเกม
ไอสัตว์
<chuckles>
<laughs> ขอโทษพี่ผม
เกี่ยวผมไม่ตลกเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย เราสามคน
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ The time เวลาผ่านไปเร็วจัง ตอนนี้
ไปแล้วเจอกัน
ออาโลนคืออะไรวะ อยู่คนเดียวแล้วแบบ
อืม
I should probably get start ฉันฉันว่าฉันควรทำงานก่อนที่ว่าทำการบ้านก่อน โอ้ยข้อความอย่างแม่แล้ว
มึงแค่ปิดดิ
ว่าทำไมฟอนต์แปลกอย่างวะไอ้เหี้ย
กูหา ทางหนีทีไร
Make sure to keep the house เนี่ยททำให้แน่ใจแล้วไม่ทำให้บ้านสะอาดก่อนที่ฉันจะกลับไป ไม่มีปาร์ตี้นะ ครับแม่ ผมรู้ โอเคไหมเนี่ย ผมโอเคแม่ ผมบอก I only I already told you I think she is ว่าขี้เกียจอ่านวะสำรวจดีกว่าทำไมมันเหมือนมันไม่น่าไปไหนได้เลยวะ บ้านหลังนี้ป่ะไป
จริงมันโคตรอับมันโคตรแคบแคบ
เอ้ยไปหลังบ้านออกได้นะ
ก็อยู่บนบ้านนะดิ
มีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลย
อุ้ยโคตรแคบเลยอะแต่ถ้าบ้านอย่างนี้อยู่ในชีวิตจริงน่าอยู่อยู่นะ แต่ในเกมแคบมากเลยอะ
จริง
เออคนทำการบ้าน
ดู your homework อุ้ยไอ้เหี้ยเขามาดูห้องได้ดิ
เหี้ย
Later in the night
ไอในคืนนี้
you receive from Eric Erica Billy
ลิก้าลิก้าจูแฮนสัน
you cannot do this our love is อะไรเนี่ย ฮะ
แฟนเก่าโลก
มีคนว่า เราเราไม่สามารถบอกเลิกกัน
อะไรกูไม่ได้อ่านเมื่อกี้
We were meant to be together เราไม่สามารถเลิกกันได้เราต้องอยู่ด้วยกัน ฉันฉันขอโทษอิลิก้านี่จะนี่มันเอามันเอาเอาเอาวิ่ง work out อะไรอ่ะกูกูไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจ
Why is the guy even texting me this late at night?
คือเขารอวันพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอเนี่ย
Can't she just wait until tomorrow?
อุ้ย
ไม่
แม่แม่อีกแล้ว
ข้อความจากแม่
เฮ
Hey Billy I forgot to ask but do you mind starting the laundry อ่าเอาผ้าไปซัก
้ โอ้ยไปเอาผ้าไปซัก
today
อาซาเฮีย
เออผมผมผมไอ้คุณดู
ผมคิดว่าผมทำได้ อ่า by the way
เอ อเฮ้ยทำไมกูต้องไปทำอะไรอย่างนี้เนี่ย
to do the chores ต้องทำงานบ้านตลอดเลย
ไหนอะ
ใส่อารมณ์นิด
ไหนอะ
นี่นะรอกัน
อ๋อโอ้โหแม่มึงเป็นกำมือกูเลย
เหี้ย
โอ้ยแล้วเอาไปไว้ไหนอะ
เออมันเก็บให้ครบก่อน
ปลายมึงอุ้ยฮะมันไม่ได้อยู่นอกบ้านเหรอเอาไปอยู่ไหนอะอ๋อห้องนี้
นี่เออออฟแม่งไม่รู้เรื่องอะ
เอาไว้หลังบ้าน
กูอยู่ห้องนี้แหละกูว่าปลอดภัย
แล้วใครมันปิดวะ
ขอโทษอะ
ฉันจะอยู่ห้อง
กูอยู่ข้างนอกก็ปลอดภัยกว่า
เฮ้ยมีกล้วยด้วยห้องมีกล้วยห้องมีกล้วย
ใครใครกดกิ่งเพื่อน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กูไปดูให้กูไปดูให้
ไอ้เหี้ย อ๋อต้นไม้อะอันนี้ต้นไม้โอ้ยผู้หญิงผู้หญิงไปไปดูดิผู้หญิงมันเป็นผู้หญิงอะ
กูไปดูให้กูไปดูให้
อ้าวไฟไฟอีเหี้ยไฟ
ปาดมีคนกดกิ่งมึงมาเปิดเชือกมึงมาอยู่กับกูดิมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่ข้างบน
โอ้ยลงมา
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
มี
ไอ้เหี้ยปลายอยู่ไหนเนี่ย
เขามาทิ้งกล้องไว้เขามาทิ้งกล้องไว้
อ้าวโอ้ยคุณกดกิ่งเหรอครับสวัสดีครับ
<chuckles>
you can อะไรอะ
เชี่ยหมดไป
เฮ้ย
you can just get away from me
ไม่สามารถหลบหนีฉันได้
อะไรน่ะ
มึงไม่หาบ้านหนีจากกูได้ง่ายๆหรอกไอ้ควายอุ้ยทำไมเขาพูดหยาบยังอะ
หยิบมีดมาแทงมันได้ไหมวะผู้หญิงอะ
She need to get over I I her because she always
เฮ้ยใครลื่นวะ
กูได้ที่หลบแล้วพวกมึงเจอกู
อยู่ไหนอะเอ้าไปอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นกูหรอก
ปิดประตูได้ปะ
มิลเล่ไม่เห็นกูหรอก
ไปอยู่ไหนข้างนอกข้างในอะ
ข้างนอกกูได้ที่หลบแล้ว
ไอ้เหี้ยหลบข้างนอกไอ้สัตว์
โคตรเนียน
ไอ้เหี้ยนี่ก็ชอบไปข้างนอก
เหี้ยเลย quest ข้างนอกก็ไม่ทำให้พวกกู
Almost there you can fall after
ฝากว่าเราอยู่นี่ดีกว่านี่นี่กูว่าตัวนี้ปลอดภัย
ไอ้เหี้ยเสียงจากข้างบนเหรอ
เสียงอะไรข้างบน
อ้าวไอ้เหี้ย
ไปตรวจสอบว่าเสียงนั้นมาจากข้างบนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยปลาย
กูอยู่ข้างนอกกูไม่เกี่ยว
อุ้ย
อะไร
ปลายไม่เห็นเหรอ
สีฟ้าๆอะเมื่อกี้แต่ก็ไม่รู้มันคืออะไร
เอ้ยมันเปื้อนเลือดด้วยเหี้ยหน้าตาเหมือนสตีฟเลยโอ้กูจะบ้าตายไอ้เหี้ย
เอออันนั้นคือ Squidward
อ๋อสกิปเวทโอเค
เออ
ไอ้ปากว่าเราอยู่ห้องนี้ดีกว่าไปไปไปมานี่มานี่มานี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
ห้องห้องเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้มาห้องเมื่อกี้
ไหนวะห้องน้ำเหรอไม่ใช่ห้องนี้เหรอ
ไม่ห้องเนี้ยกูว่ามาห้องนี้ปิดประตูปิดประตูบัตรกูว่าเราอยู่ห้องนี้ดีกว่าเพราะห้องนี้มีหน้าต่างให้ดูข้างนอก
เหี้ยก็อยากให้มีแบบนี้บ้าง
มึงอยากได้บ้านแบบนี้เหรอ
แบบทรงลักษณะเนี้ย
อ๋อกูอยากได้ห้องแบบเนี้ยแบบมีริมเอา
เอ้ากูวาร์ปออกมาเข้าบ้านไหนเฉย
lock the door ป้าเขาบอกให้
เย็ดแม่
lock the door ไง
กูไปถึง
ไปมึง ถึงหน้าที่มึงละ
กูไปถึงหน้าหมู่บ้านแล้วเมื่อกี้กูเองไอ้เหี้ย
<laughs>
เจอกันครับ
ไปมันโดดลงได้ไปไป lock the door ดิไม่กล้าไปล็อกกูทางหน้าบ้านแล้วกัน
เออ
เอาตรงนั้นล็อกไงอ๋อล็อกตรงนี้
นี่เราตรงนี้
เก่งมากปายเก่งมาก
เฮ้ย
เรื่องเลย
อะไร
เฮ้ยอยู่ในก็หลงไม่เหี้ย
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กลับเตียงนอนแล้วอุ้ย
กูกลับปาปาก อะไร
เมื่อกี้ผู้หญิงโผล่มาอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
ตรงไหน ตรงไหนหน้าต่างเหรอ
ไม่ตรงเนี้ยเลยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ข้างในห้องเลย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยปายอยู่ข้างบนห้อง
ห้องนอน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไอ้ห้องทำการบ้าน
เนี่ยมันโผล่หน้าออกมาอย่างเงี้ยมันมันทะแยงหน้าออกมาอย่างเงี้ย
เอ้ยผู้หญิงใส่เสื้อสีฟ้าปะหัวทอง
เออ
เอ้ยเดินเหมือนกูเลย เอ้า เมื่อไหร่มันจะผ่านคืนนี้วะไอ้เหี้ย
อัพเลยจัดไป ทำการบ้านนานไง
เฮ้ย ได้เสียงเคาะอีกแล้วเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตามกูมาตามกูมา
เฮ้ยมีมี มีมีคนขับรถมาหน้าบ้าน
มาไม่นี่มันมีทางห้องนี้ไปห้องนี้ดูได้ไปห้องนี้ดูได้
ไม่ห้องนั้นก็ดูได้
ห้องนี้มันเอ้ยมีคนมีคนอยู่มีคนอยู่ตรงประตูเพื่อนมีคนอยู่ตรงประตู
ไม่สนนะเปิดแม่งเลย
ไอ้ไอ้ไปไอ้เหี้ย
It's
ไปมึงอยู่ไหนเนี่ย
เปิดไม่ได้ อยู่ข้างหน้า
เขาบอกให้ล็อกเลยดอ
เปิดไม่ได้ ล็อกไปแล้วกูไปแล้วทั้งนั้นอ่ะ
มึงมึงไปห้องนอนอะมึงไปห้อง Who at the door เอ้าแล้วกูต้องทำไง Who at the door กูจะรู้ไหมเนี่ยกูต้องเปิดประตูเหรอ
ต้องไปเปิดใช่ ต้องไปเช็ค
เปิดเลยอ๋อเปิดเลย
ไอ้เชี่ยกูอยู่คนเดียวได้สัก
ไม่มีคนไม่มีคน
ไปด้วยครับรอด้วย
มีมีสาวเสื้อแดงแม่แน่นอน
โอ้ ไอ้กูกูดูโทรศัพท์กูดูโทรศัพท์ไม่มีข้อความไหม
แม่ครับแม่แม่เชื่อกู
โอ้พิซซ่ากูไม่ได้สั่ง
อ้าว แม่ แม่เหี้ยอะไรพิซซ่า
แม่สั่งพิซซ่าให้ไง
พิซซ่า โอ้โห
กูไปหน้าหมู่บ้านแล้ว
กูจะไปตาค้ำจัด กูไปได้แล้วกัน กูไปได้แล้วกัน เอาเอาแล้วคันนี้หนีเลยไปไป
<laughs> ขึ้นได้ขึ้นแล้ว
เทคเอาพิซซ่าเอ้ยมึงไปคุยกับเจ้าของพิซซ่าก่อนไปมึงอย่าเพิ่งไปหมู่บ้านไอ้เหี้ย
ที่ทำไมคุณ
เออออกแล้วเออมีบล็อกลอยอย่างนี้เอามาดูครับ
Hey kid,
บอกลอยเหี้ยเลยไป ตามกินหน่อยไอ้เหี้ย
take your pizza Everything alright?
ไปมึงไปหารถหน้าหมู่บ้านมารับกูดิ
ได้
Yeah, it's none of your business.
ออกไม่ได้ออกแค่นี้
เอาไอ้เหี้ยเสือกบอกเสือกอีก
<laughs>
Jeez, alright kid. Well, I have a favorite pizza here. นี่ของมึงไหม
หิววะ ไม่ได้สั่ง
เออ อันนี้จ่ายแล้วเหรอ
เอ่อ อันนี้จ่ายยัง
I'm not ฉันไม่อยากจะ จ่ายอ่ะ
อ่าใช่ กูไอ้เหี้ยเรียกฆาตกรแน่นอนเลยบัด
ฮะ ไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อเมริกา
เออแต่มันเป็นผู้หญิงด้วย ไปกลับมา
อืมจะถึงหน้าหมู่บ้านแล้ว
กลับมา
กลับอยู่
ฉันไม่สนหรอก นี่พิซซ่าของมึงอีเด็กเหี้ย
<laughs>
เออ
แล้วกูต้องทำอะไร เออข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 อบคุณขอบคุณ
อ่ะขอบคุณครับ
ไม่มีทิปให้กูเหรอ
No นายก็ทิปอย่างน้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้มึงมาทิปจากกูสักสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้
เย็ดไม่
ไปด้วยดิ
พิซซ่าเหี้ยอะไรเนี่ย
เอากูไปด้วยดิ เอากูไปด้วย
กูมาดักทางแล้วกูมาดักทางมาหากู
ไปมาเข้าบ้านปากูจะไม่รอจนกว่ามึงเดินเข้าบ้านของพวกกู
เหี้ย
เอามันชนกู
เออมันเชื่อพวกกูเหมือนกันเนี่ย
รู้ตัวกูไปเลยพี่
เห็นเห็นกูเต้นปะ
ไหนไหนไหนเห็นเห็นเห็น เห็นกูถือพิซซ่าปะ
เห็นเห็นเห็นเหี้ยพิซซ่าอันน่ากินอ่ะ
ไปไหนไหนมึงได้พิซซ่าไหม
<chuckles>
ปะเราได้คนละถาดเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ตั้งไกลเห็นได้ไงเฮ้ย
เอาใครเล่นกล้วยวะ ล็อกล็อกเราต้องล็อกโอ้แม่งลืมล็อกอย่างงี้รู้ใช่ไหมหมายความว่าอะไรเพื่อนเว้ย
อีทครับอีทกัน คกคกคก
ไม่ใช่กลัวว่ะไอ้สาวมันต้องมีอะไรแน่นอนเลยว่ะไอ้กูเด็กพิซซ่าแบบเออระเหยอย่างเงี้ยน่ะ อยู่ในซิปกูไม่อยากเปิดโทรศัพท์แม่อย่าเพิ่งล็อกมาแม่เอาพิซซ่าจะหมดยังเนี่ย
อ่า Hey, very sorry I forgot to tell but I ordered you some pizza. I hope you enjoy it. เฮ้ย
อะไรแม่สั่งมาใช่ปะ
กูว่าไม่ใช่ กูฟีลว่าไม่ใช่แม่แน่เลย
อ๋อ แม่ดีไอ้เหี้ย มันจะฆ่าแม่เราเลยเหรอไม่เป็นไปไม่ได้หรอก โอ้ the pizza
เดินเดินมาเกม
เหี้ย
guy scare me but thank you เออขอบคุณขอบคุณนะแม่รักแม่เหมือนกันนะครับ ไอ้เหี้ยกูแดกจะกูอ้วนแล้วเนี่ยตุ๊บแล้ว
เดินเดินมาเกม
โอ้ยไม่เชื่อแล้วว่าเขาลืมว่าเขาสั่งพิซซ่าพิซซ่า พิซซ่า ไปอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยไปไหน ไปไปมาห้องนี้มาห้องนี้มาห้องนี้เชื่อกูเชื่อกู
ไอ้เหี้ยเอริก้าเอริก้าเอริก้า
นี่มาห้องนี้มาห้องนี้เชื่อกูมาห้องนี้
I know you guys give
ห้องนี้ดีห้องนี้ดี
go อ้าวเหี้ยมึงเราต้องไปไอ้โรงรถ
เอา ทำไมต้องไปลงรถ
อีห่านี่ต่อ
อะไร
You need to leave me alone okay
มึงว่าเราจะไปเจอศพใครวะ ไปเปิดดิ
บอก
เอาเปิดไม่ได้วะ
ไปไม่ได้
เออได้รอ
รอเปิดนี่
เอ่อ I see you soon I I know you love gift go in the โอ้ย กูฉี่ไปนึงนะ ปะ
อันนี้
ยังไปไม่ได้
สี่หรือว่า
อ้อมแม่งไอ้เหี้ย
อ๋อมีซีเรียลด้วยมึง
ไปอ้อมก็ไม่ได้ เอ้ยมีตั้งสามเอ้ยมีตั้งสี่โต๊ะเอ้ยเราสี่คนด้วยวะ นับแม่นะ เดี๋ยวแสดงว่าเราสามคนมีแฟนเป็นคนเดียวกันคือเอลิก้าเหรอ
จริง
เหี้ย
แม่ง
โอ้โหแม่งควบหัวเลยเด้
เอริก้าหลายคนอะ
ทีแมนซัมไอ้เหี้ย
เขาไม่ไปฉัน
<chuckles>
ไม่อยู่คนเดียวหรอก
ไม่
บอกไปสัส
ไม่ใช่ทีแมนดาวนะทีแมนซัม
<laughs>
<chuckles>
ไอ้อันดึกเกิดเกิดฉันว่าฉันต้องไปดูในโรงรถหน่อยแล้ว
<chuckles>
ก็ให้กูเปิดดิ
ห้าเฮลี อ้าว
เอา
สวัสดีครับ
เบอร์เกอร์เหรอ
<laughs> ผมไม่ได้สั่งครับพิซซ่าผมรับไปแล้ว
It is it is that the taste of
ไหลไปทางไหน เนี่ย
pizza guy.
เอ้ยแสดงว่าเอลิก้ามันถือปืนบาซูก้ายิงมันนะ
<laughs>
ตายเลยอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร
โทรหาตำ
อะไรวะพวกกูต้องทำอะไรเนี่ย
โทรหาตำรวจไหมโอ๊ย
ใครเรียกอีกแล้วเฮ้ย
อ้าวเหี้ยไฟดับ
โอ้ย the power went out เฮ้ยมึงเลิกเลื่อนดิเดี๋ยวเขารู้ว่าเราอยู่นี่
เวงไงเวงเฮียเวงกูไหน
ได้ละกูรอมึงเลยไปไปมึงรู้เหรอว่าต้องไปไหน
แม่
เหี้ยเสือกอยู่ห้องนอน
กูอยู่เฮ้ยไปมึงมาอยู่ห้องนี้เหรอมันจะปลอดภัยเหรอเพื่อน
เอา ไม่ล่าสุดล่าสุดมันก็โผล่จากห้องนี้นะ
I already told you กูลุกกระดาษ
Is that you?
is that you นั่นใช่นายหรือเปล่าเอ่อมึงมึงพูดเรื่องเหี้ยเลยเนี่ยเอลิก้ามันไม่ตลกนะไอสัตว์อีเหี้ยกูไม่ตลกเอลิก้ากูจะเรียกตำรวจแล้วก็จะเอามึงอะออกห่างจากตัวกูอีกกูกลัวไอ้เหี้ยขี้หัวตัวฉันฉันเห็นบางคนนั่นใช่นายไหมบิลลี่อะไรมึงเว้ยไม่ได้เอลิก้ากูบอกว่าโมเมนต์คอยคอยอยู่ในห้องกับเพื่อนกูขอร้องเอลิก้ามึงปล่อยกูไปคนเดียวเถอะกูกลัวไปมึง
เหี้ยแล้วใครเปิดประตู
ไปเปิดไอ้เหี้ย
<laughs>
no ไม่หมายถึงผู้หญิงที่อยู่แถวๆคุณอะใกล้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 ๆมึงอะโอ้ยผู้หญิงใกล้ๆกูเหี้ยอะไรแถวๆบนเวียนรอบกูปิดประตูเลยสัส
นี่ใคร No other
If I cannot have you no one can ถ้าไม่มีใครถ้าฉันไม่ได้มึงก็ไม่มีใครได้ไอ้สัตว์โอ้รักกูเกินแบตกูก็ยังไม่ลดเลยตั้งแต่เกมนี้ละพวกมึงลงบันไดไปไหนกันเอ้าพวกมึงไปไหนอะ
girl deserve you.
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยแม่มึงอยู่ไหน
Hey, um, are you home right now?
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
Yes.
อยู่นั่นดิเหี้ย
มาส่องมาส่องมีใครอยู่หน้าบ้าน
โอเคโอเคโอเคแล้วกูต้องทำอะไรตอนเนี้ย
เหี้ยออฟถือไอ้เหี้ยออฟถือถือโทรศัพท์ด้วย
เฮ้ย ข้างบ้านมาเอ่ออายุคุณอยู่บ้านใช่ไหม
แล้วมีคนเอ่อเชดดี้
เอ่ออุ้ย ไปไปไปไอ้เหี้ยไป
ด้วยกัน
อะไรกับกูอะ
ไปด้วยกันดิ
ไอ้
เวงเวงกูกะ
เออกูกล้าไอ้เหี้ยอะไรวะ
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
กูกูขึ้นข้างบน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 กูกูกูหาที่หลบกูหาที่หลบกูหาที่หลบ
ข้างบนไอ้เหี้ยมึงจะลงไปเถอะ
ไปข้างนอกแล้ว
เอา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 มึงปิดทำเหี้ยอะไร
กูอยู่ข้างนอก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 
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยปลายจะตายไปแล้ว
อ้าวกูตายเฉย
ก็มึงไม่ขึ้นมาข้างบนไปไอ้เหี้ย
ออกไปได้อะไร Bad ending หรือ Good ending
กูตายอ่ะกูอยู่ข้างนอกอ่ะกูวิ่งออกข้างนอก
แล้วเราต้องทำอะไรโอ้ตำรวจมา
ใช่เหรอ
เออ บ้าน
อืม
บ้านนี้มีเพื่อนกูตายกับพนักงานพิซซ่า
<laughs> เนี่ยดูกล้วยดิกล้วยโคตรโดดเด่น
กูเป็นคนเล่น
เอ้า
โอ้
ปามึงยังไม่ตายเหรอ
ตายแล้วนี่
ไม่มึงยืนอยู่
เออ
คุณมีชีวิตรอด
กูคอขาดไปเลยเหี้ย
พอพอเลยเศร้าเศร้าเศร้า
มีเหลืออีกอันนึงเหลืออีกด่านนึงเหลืออีกแบบนึง